สวัสดีค่ะ ช่อง AranyaChannel วันนี้นะคะอยู่ในซีรีส์ต้นไม้มงคลประจำวันเกิดตอนที่หนึ่ง คนเกิดวันจันทร์ เกิดวันจันทร์ ถ้ารู้ว่ามะลิเป็นต้นไม้เสริมเสน่ห์ เมตตาและความรัก คุณจะรีบปลูกทันทีเลยค่ะคนเกิดวันจันทร์มักเป็นคนอ่อนโยน ใจดี ช่างพูด เป็นที่รักของคนรอบตัว แต่ก็มีความขี้เกรงใจ อ่อนไหวง่าย และมักแอบเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ต้นมะลิเป็นตัวแทนของความรัก ความบริสุทธิ์ และเมตตา ปลูกไว้จะช่วยให้คนรัก คนเข้าใจ ช่วยเสริมด้านการเจรจา ผู้ใหญ่เมตตา และถ้าปลูกในกระถางสีขาวหันหน้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือก็ยิ่งเป็นมงคลค่ะลองไหว้ต้นมะลิด้วยดอกไม้สดในตอนเช้าทุกวันจันทร์ แล้วตั้งจิตขอให้คนรอบตัวเมตตา ปล่อยวางเรื่องที่หนักใจ พลังของมะลิจะช่วยทำให้ใจคุณสงบลงค่ะถ้าคุณเกิดวันจันทร์ อย่าลืมลองปลูกต้นมะลิดูนะคะ และพบกันในคลิปหน้า ต้นไม้มงคลของคนเกิดวันอังคารค่ะ กดติดตาม AranyaChannel ไว้ด้วยนะคะ